แกไม่ควรไปยืมซินดูจากคนอื่น ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ พี่สะใภ้ของฉันก็เหมือนพี่สาวของฉันค่ะ พากัดช่วยเสิร์ฟอาหารให้ฉันหน่อยสิ
ผักกาดเสิร์ฟให้เธอสิ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ฉันแค่ทาซินดูเอง ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วทุกคนต้องทาซินดู
คุณนี่เหลือเชื่อเลยผมไม่ได้พูดถึงซินดูแต่พูดถึงชุดที่คุณสวมต่างหากเลย ทำไมคุณสวมชุดแบบนี้ คุณทำให้ตัวเองดูตลก
ถึงจะเป็นอย่างนั้น มันเกี่ยวอะไรกับคุณ คุณไม่ยอมรับฉัน เป็นภรรยาของคุณนี่นา สตาร์ทอัพมือใหม่หัวใจมีฝัน เสาร์อาทิตย์เวลา 20:30 น.